วันนี้เรามาตกหมึกที่ Ocean Sky เรือหรูระดับ 4 ดาวที่พัทยากันค่ะ
ตอนนี้คุณย่าพามาที่ท่าเรือบาลีไฮค่ะ ที่ว่าจะขึ้นเรือไปที่โอเชียนสกาย รถกอล์ฟมารับแล้ว
สำหรับท่านที่ไม่สะดวกเดินมีบริการรถรับส่งฟรีค่ะ ถึงท่าเรือของ Ocean Sky ไม่ไกลนะคะ
โอเค เรือลำนั้นนะคะมาส่งเราสองท่านค่ะ แล้วกำลังกลับไปที่ท่าเรือบาลีไฮนะคะ ตอนนี้ เรามากันที่นี่เลย
ที่นี่เป็นเรือตกหมึกระดับ 4 ดาว ซึ่งเป็นภัตตาคารด้วย สามารถเดินทางมาท่านละ 250 บาท ทาง Ocean Sky จะมีบริการเบ็ดเอาไว้สำหรับตกหมึกในช่วงค่ำให้กับทุกๆท่าน และเป็นภัตตาคารซึ่งสามารถสั่งอาหารไว้ถ่ายรูปสวยๆได้ด้วย ด้านในตกแต่งแบบสวยงามมากค่ะ ใกล้ดวงอาทิตย์ตกแล้วเราไปชมวิวที่ดาดฟ้ากันค่ะ
โอ้โห แสงกำลังสวย กิจกรรมเขาเรียกว่าตกหมึก การตกหมึกในค่ำคืนนี้ ดูท่าทางจะยาวไกลแล้วเป้าหมายกันว่าใครได้คนแรกเราจะมีรางวัลจากคุณย่านะคะ ลองดูคุณย่านะคะ ตอนนี้คุณย่าก็ไม่ร่วมงานด้วยนะคะ ถ้าใครตกได้ตัวแรกของวันนี้นะคะ ในกลุ่มเราจะได้ฟิลมาเนี่ยจากคุณย่าที่สวนนงนุชในวันพรุ่งนี้นะคะ คนสวยก็ตกเบ็ดเหรอคะ
ตกค่ะยังไม่ได้สักตัวเลย
เราสามารถเดินทางไปกลับได้ทุก 20 นาที ตั้งแต่ 4 โมงครึ่งถึง 5 ทุ่มค่ะ ยิ่งดึกยิ่งสวยไฟจัดเต็มมากๆเลย แค่มาถ่ายรูปก็คุ้มแล้วค่ะ ในราคาท่านละ 250 บาทเท่านั้น
นี่ได้สองสาวนะคะ อ้าว เอาหัวเรือ หัวเรือ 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 ตรงนี้ ตรงนี้สองคน กลับแล้วนะคะ ไม่ได้ปลาหมึกสักตัวเลย
นั่งหลายๆอย่างจะได้คุ้มค่า
ทำไมปลาหมึก ไม่มาเป็นเหยื่อให้เรากิน
ทุกทริปที่เราไปผู้สูงอายุไปได้นะคะ คุณย่าอายุ 85 ปีไปได้ คุณเองก็ไปได้ พระเจ้าอวยพรค่ะ
มองกล้องตลอดแหละ ไม่อายไม่เขิน
สวย